วันนี้
วันนี้
เป็นวันดี
เป็นวันดี
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ได้นำเครื่อง
ได้นำเครื่อง
สักการะ
สักการะ
ผลไม้
ผลไม้
ของหวาน
ของหวาน
ของมงคล
ของมงคล
น้ำดื่ม
น้ำดื่ม
และเครื่องสักการะทั้งหลาย
และเครื่องสักการะทั้งหลาย
มาถวาย
มาถวาย
พระภูมิ
พระภูมิ
เทวดา
เทวดา
เจ้าที่
เจ้าที่
พระชัยมพระชัยมงคล
พระชัยมงคล
ที่ปกปักคุ้มครอง
ที่ปกปักคุ้มครอง
สถานที่แห่งนี้
สถานที่แห่งนี้
บริษัทมิตรแท้ประกันภัย
บริษัทมิตรแท้ประกันภัย
ณ พื้นที่นี้
ณ พื้นที่นี้
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
มาสักการะ
มาสักการะ
เพื่อเป็น
เพื่อเป็น
สิริมงคล
สิริมงคล
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอให้บริษัทมิตรแท้ประกันภัย
ขอให้บริษัทมิตรแท้ประกันภัย
จงมั่งมั่นคง
จงมั่นคง
แข็งแรง
แข็งแรง
ลูกค้า
ลูกค้า
แคล้วคลาดปลอดภัย
แคล้วคลาดปลอดภัย
ทีมงาน
ทีมงาน
เอ็ม พี ห้า
เอ็ม พี ห้า
ทุกคน
ทุกคน
ประสบความสำเร็จ
ประสบความสำเร็จ
ขอให้
ขอให้
พระภูมิเทวดา
พระภูมิเทวดา
เจ้าที่
เจ้าที่
เจ้าทาง
เจ้าทาง
สิ่งศักดิ์สิทธิ์
สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ประทานพร
ประทานพร
ให้แก่ข้าพเจ้า
ให้แก่ข้าพเจ้า
ประสบทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ให้ประสบความสำเร็จ
ให้ประสบความสำเร็จ
ดังมุ่งมา่ปรารถนา
ดังมุ่งมา่ปรารถนา
ทั่วทุกคนด้วยเทอญ
ทั่วทุกคนได้เถิด